Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. สำหรับค่ำคืนนี้สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday to you ให้กับคุณน้องมิ้นด้วยนะคะ อยู่ไกลซะเหลือเกิน คนไหนเจ้าของวันเกิดยกขาโต๊ะสูงๆเลย
โอ้ย ยกมือก็พอพี่หยอง
อ๋อยกมือเหรอคะคนไหนเจ้าของวันเกิดคะ
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
เป็นไงอ่ะ
สังเกตง่ายๆ เจ้าของวันเกิดคนไหนอ่ะ
เป็นไงพี่
ไอ้พวกที่มาแดกฟรีเขาจะดีดาล่าเลย
อ๋อ วัน
เจ้าของวันเกิดนี่จะนั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดเลย สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday to you ให้กับคุณน้องมิ้นด้วย
ครับ
ขอให้คุณน้องมิ้นสวยกว่าเก่า
โอ้
ขาวกว่าก่อน อ่อนกว่าวัย และก็ใหญ่กว่าเดิม
เฮ้ย
อะไร
อะไรใหญ่
หน้าที่การงานเขาไง
อ๋อ
จากเป็นผู้จัดการอยู่ขอให้ได้เลื่อนขั้นเป็นเจ้าของเลย
โอ
สุดยอด
้
มีความสุขและโชคดี ขอให้น้องมิ้นมีสามีเป็นตัวเป็นตนด้วยแล้วกันนะคะ
ครับ
อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนที่เกิดในค่ำคืนนี้เฮงเฮงร่ำร่ำรวยรวยครับ จากพวกเรามะจังและทีมงานปอปิ่นเกล้าทุกคนเลย Happy birthday to you. พัมพัม